สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม RoV นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นตัวของ Elandorr สาย slow นะครับผมสาย slow ที่ผมจะเล่นในวันนี้คือผมจะออกเป็นของประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะออกเป็นประมาณนี้นะครับก็คือแบบ slow ยับยับอะไรประมาณนี้เพราะว่าทีมเรามี damage carry เป็นสลิมอยู่แล้วเนาะเป็น jungle ด้วย เราก็เลยจะมาเอาแบบไม่ต้องเอา damage เยอะก็ได้เพราะว่าทีมนี้เรามี damage อยู่แล้วเป็นสลิมนั่นเอง นั่นแหละผมก็เลยแบบคิดจะมาเล่นอะไรพี่เลน <laughs> เป็นความคิดที่ชั่วร้ายมากเล่นอะไรพี่เลนเนี่ย โอเคตอนนี้ผมก็ แต่ไฮยาเตะเขามี punish นะ ก็ไม่น่าจะลัดได้หรอกแต่เหมือนเขาจะเล็งเรายังไงก็ไม่รู้อะ โอ้โห ผีเสื้อด้วย ไม่โดนแฮะ คิดว่าจะโดน เดี๋ยวลากมาเดี๋ยวลากมา เผื่อไฮยาเตะจะไปเวทไงมีมอทอสด้วย เราก็เพิ่งอย่าไปห้าวนะครับการเล่น Elandorr อย่าเพิ่งห้าวนะครับรอของนิดนึงนะครับรอเพื่อนด้วย รอทุกอย่าง เฮ้ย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 โอ้โห อันนี้ก็เกินไป เฮ้ยเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะตายตัวนี้จะตาย โอเค โอเคเอาต่อเพื่อนเอาต่ออย่าถอยเพื่อนอย่าถอยดึงมา เออ เออเอออีกไหม อีกไหมพวกนี้มันห้าว สวยเลยกลับบ้านแป๊บเลือดไม่มี เฮ้ย กะจะกลับบ้านแล้ว เฮ้ยใจเย็นนะนาตาย่ามันเยอะ เฮ้ย เอ้ยไม่ตายโถเอ้ยนิดเดียว เฮ้ยตายสวย โอ้ยเจ็บหนักไม่ได้กลับสักทีไม่ต้องกลับบ้านแล้วอยู่ตรงนี้แหละ โหแต่มีแต่ตัวจะตายนะน่ะแต่เราก็แหลมออกไปไม่ได้เพราะว่า มันน่าจะรอฆ่าเราเหมือนกัน โหมันอยู่ข้างล่างเยอะด้วย อยู่ข้างล่างเยอะบักคักประมาณ 3-4 ตัวได้แต่ก็กำลังขึ้นไปกลางด้วยตอนนี้เราก็ต้องยืน safe ๆหน่อยนะเพราะว่าเรายืนอยู่คนเดียวเนาะ โอเคเราก็อย่าไปห้าวแล้วกัน ค่อยๆเล่น แย่งแบบเขาเรียกว่าขอฟาร์ม creep เล็กสักตัว2ตัวก็ไม่ว่าอะไรหรอกเนาะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เหมือนไฮยาเตะจะอยู่คนเดียวนะแต่เราก็ไม่อยากห้าวกับไฮยาเตะ การเจอกับไฮยาเตะมันก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่พอสมควรนะครับ เก็บ ulti ไว้ใช้ตอนที่มัน ulti สวนหน้าเรามาก็พอ มอทอสหายไปเนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห นอนอนอหลายตัว พับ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  พับพับพับได้ ulti คิกซี่มาแล้ว เป็นการหลอกล่อ skill อะไรอะไรลูไม่ให้ เฮ้ยมอทอสมาชิปแล้ว ชิปแล้ว ชิปแล้วโอ้ย โอเคอย่างนั้นก็รอดอยู่ โอ้โหเกือบตาย โอ้ยตัวนี้มันมาเวทเลยเหรอ มากันเป็นพักพวก มากันเยอะเหรอฮะมากันเยอะเหรอ โอเคอย่างนั้นก็ไล่ได้ ได้อยู่ได้อยู่แต่เวเลสลงมาเล่นข้างล่างเลยวะ โอเมนมันเยอะมากๆเพื่อน เยอะมากๆ เยอะมากๆเยอะมากๆเยอะมากๆถึงมากๆมากๆแล้วถึงมากๆถึงมากๆถึงมากๆจะไปไหนมานาก็ไม่มีแล้วนี่เราอะ นี่ <laughs> มานาก็ไม่มี โอ้โหเป็นอาหารอันโอชาเลยมานาไม่มีเนี่ย ไหน เราเอ้ยโอ้โห มันไอ้นี่ มาดิมาดิมาดิหันหน้าสู้ด้วยเอาดิ โอ้โหเมื่อกี้คิดว่ามันเห็นเราแล้วมันจะเอาเราไม่ใช่มันมีเป้าหมายเป็นนาตาย่าอยู่แล้วโถ่เอ้ย มาเด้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  โอ้ยเกือบมอง เกือบมองเหมือนกันแฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊มล่างเฮ้ย ไงทุกคนเราขอแค่มีสติในการสู้เราก็สู้คิวเลนได้ เพราะว่าเรากับคิวเลนก็เอ้ยเราตังเรานำนี่หว่า ผมคิดว่าคิวเลนมันตังเท่าๆเราแต่ไม่ใช่เรานำเยอะเลย ฮายาเตะขึ้นไปบนแล้ว บนแตกไหมเนี่ยน่าจะแตกแล้วแหละ น่าจะเสียบนนะ โอ้โห เอาป้อมหน่อย ใช่เอาป้อมหน่อย เรายังไม่ได้ป้อมเขาเลย นี่เราอุตส่าห์นำคิวเขาแต่เกมมาชนะที่ป้อมไง รู้เรื่อง อยู่กลาง4ตัวถึง5ตัวโอเครู้เรื่อง รู้เรื่องน่าจะเราเอาป้อมไม่ได้ด้วย ไอเตะมันมา เฮ้ยโดนนะน่ะ ไม่ได้ปะ มาช้าเกินถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะได้อยู่หรอก เฮ้ยน่าจะได้ป้อมบนคืนแล้วมั้งน่ะ เฮ้ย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  โหดโพดโหดโพดนี่ เจ้ากับข้าอย่างนั้นเหรอไฮยาเตะ นี่ไงเจ้ากับข้างั้นเหรอ เฮ้ยเอาดิเฮ้ยเจ้านี่ไงวิชาวาร์ปเฮ้ยโดนไหมน่ะ เฮ้ยจุ๊บรู้เรื่องโอเค เรามาดูมังกรดีกว่ามีใครเอาไหมนะไม่มีเราก็รีบเก็บเลยครับจังหวะนี้ คือถ้าเรามีดูดเลือดใหญ่ปุ๊บนี่เราจะสู้คิวเลนไม่ต้องกลัวก็ได้นะ เพราะว่าเรามีดูดเลือดใหญ่สวนไง มาดิ ไม่มา <laughs> คิดว่าจะมาเตรียม skill ผลักไว้แล้ว เตรียมดันหนีแล้วเมื่อกี้ถ้ามันมา เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเราอะฮะอะไรเราอะไรเราอุ้ยอุ้ยกดปุ่มผิดกดปุ่มผิด กดลดเสียงเพิ่มเสียงเฉย มือมันชอบไปโดนอะ ฮายาเตะ รอบที่แล้วนายไม่จดจำใช่ไหมว่านายโดนอะไรไปมั่ง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยสวยโอกาสจะกดดูเลือดใจแล้วก็สวนเมื่อกี้ไม่ใช่สวนดิแบบเข้าไปฆ่าแต่ไม่ได้โถเอ้ย แต่ดีมีตีมี่ ขอบคุณตีมี่ป่ะ ถ้าไม่มีตีมี่เราน่าจะแห้งห้าวเกินไปด้วยเมื่อกี้ กะจะแบบกดดูดเลือดไปปุ๊บพุ่งเข้าไปตีเอาเลือดนิดหน่อยกลับมาโอ้โหนี่คือความคิดว่ะแต่ความเป็นจริงเกือบตายไปเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ยสวย เฮ้ยแต่ตังฮายามันก็เยอะอยู่นะทำเล่นไป ตังฮายาเยอะเอาเรื่องอยู่นั่นน่ะ ผมเอ้ยโหมันหายหมดเลยว่ะ ฮายาอยู่ตรงนี้กลาง2บน1แต่ผมไม่เห็นคิวเลนอะ อ๋อโอเค3 3 4ไฮยาเตะกำลังจะลงไปแน่นอน มันไม่วาร์ปตรงนี้เหรอ เอ๊ะคิดว่าจะวาร์ปตรงนี้ซะดิ ไม่โดนใครเลย เฮ้ยยอมแพ้ทำไมอ่ะ โอ๊ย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 อะไรเล่า อะไร ไม่มา <laughs> เมื่อกี้เพื่อนไปคนเดียวใช่ไหมอ๋อไปดูมังกรเมื่อกี้โอเมนน่าจะไปดูมังกรเมื่อกี้โทษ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  โทษโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ เฮ้ยเรายังไม่ได้ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่เราหวังไว้เลยว่ะ โอ้ยมาได้ตอนจบบ้าเอ้ย โอเคจบเลยแล้วกันนะครับจบได้จบเลยเราอย่าไปยืดเยื้อ เขาเรียกว่ายืดเยื้อป่าวะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนะเกมนี้ ไม่ได้ลองไอเทมที่เราต้องการลองเลยอะจบก่อน แต่ก็ถือว่าดีแล้วกันที่จบได้ดาวโอเค ก็เกมนี้ต้องขอบคุณตีมี่มากๆเลยเพราะว่าตีมี่เนี่ยช่วยชีวิตเราไว้ตอนนั้นไม่งั้นน่าจะโดน shutdown ไปแล้วแหละ โหและระดับนั้นมีระดับประเทศกับระดับภาคด้วยป่ะ ว้าว สุดยอดโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวขอจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมเกมอะไรนะครับ ใครอะ ใครอะอ๋อสลิม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ